สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2556 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2554 ถึง 2555 วันนี้เวลา 9:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2554 ถึง 2555 ซึ่งปีนี้ทางสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เศรษฐศาสตร์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งมอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 8 ราย รวมทั้งอนุมัติแต่งตั้งศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน 6 ราย และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาต่างๆ ทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งในภาคเช้าและภาคบ่าย รวมทั้งสิ้น 6,715 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน โดยมีความว่า คนเราแต่ละคนแม้จะแตกต่างกันในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐานะความเป็นอยู่หรือพื้นฐานความรู้ความคิดก็ตาม เชื่อว่าทุกคนย่อมปรารถนาสิ่งเดียวกัน คือการมีชีวิตที่เจริญมั่นคง และได้อยู่ในสังคมที่มีความร่มเย็นเป็นปกติสุข ความปรารถนาดังกล่าวจะเป็นจริงได้ ก็ด้วยคุณธรรมสำคัญ2ประการได้แก่ ความเมตตาและความกตัญญู ความเมตตานั้นโดยทั่วไปมักจะเข้าใจกันว่าหมายถึงความเอ็นดูซึ่งผู้ใหญ่มีให้ผู้น้อย และความกตัญญูก็หมายถึงความรู้บุญคุณซึ่งผู้น้อยมีต่อผู้ใหญ่ที่เมตตาตน แต่แท้ที่จริงคุณธรรมทั้งสองมีความหมายที่กว้างไกลกว่านั้น และเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถปฏิบัติต่อกันได้ เพราะความเมตตาคือความรักความปรารถนาดี ซึ่งบุคคลที่มีต่อกันอย่างจริงใจ ส่วนความกตัญญูคือการรู้ความดีที่ผู้อื่นกระทำนิยมยกย่องความดีนั้น และเต็มใจยินดีที่จะกระทำความดีเช่นเดียวกัน หากคนในสังคมเผื่อแผ่ความรักความปรารถนาดีให้แก่กัน ต่างฝ่ายต่างรับรู้ในความรักและความดีของกันและกัน ทั้งประพฤติปฏิบัติดีตอบต่อกันไปไม่สิ้นสุดแล้ว แต่ละคนก็จะมีความสุขความเจริญ และอยู่ร่วมกันได้ด้วยน้ำใจไมตรีที่เหนียวแน่น ส่งผลให้สังคมมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขและมั่นคงเป็นปึกแผ่น คณะบุคคลพร้อมใจ